คุณผู้ชม พี่แจ๊ค
อืม
สมัยนี้ยุคนี้ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วบอกเลยว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ชอบใครก็บอกว่าชอบนะคุณผู้ชมค่ะอยากอยากขอใครแต่งงานก็บอกเขาเลยนี่นะคะ
เออไม่ต้องลังเล อืม
นี่เหมือนกับสาวคนนี้คุณดาวณัฐภัสสรค่ะประกาศออกมาดังๆกลางวงสัมภาษณ์เลยว่าปีนี้นะ
ค่ะ อืม
ถ้าแกงส้มไม่มาขอฉันแต่งงาน
ค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉันขอเองเลยเอ
เฮ้ยจริงเหรอเออ
อเนี่ยแหละคุณผู้ชมอ่ะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็ถ้าปลายปีนี้ไม่จัด เดี๋ยวขอเอง เธอเป็นดุจดันน้ำเย็นของฉัน สาดชโลมชีวิตฉันในวันสงกรานต์
โอ้ เห็นไหม ยุคใหม่ เขาไม่ขอฉันขอเองเลยเออ
<laughs> เนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะก็ม่วนจอยกันไปคู่นี้เขาสนุกสนานอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามซ้ายไปขวานะคะ
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ ถ้าเธอไม่เอ่ยปากฉันก็จะจัดการทุกอย่างเองเลยนะจ๊ะ ถ้าแกงส้มดูอยู่บอกเลยคุณผู้ชมอ่ะงานนี้มีกดดันเหมือนกันนะ คู่นี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่หลายคนเนี่ยก็ลุ้นให้แต่งอยู่เหมือนกันทั้งคู่เนี่ยนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเลขอาถรรพ์มาหมดทุกรูปแบบแล้วพี่แจ๊คพี่ๆนักข่าวอย่างพี่แจ๊คเนี่ยอยากจะเห็นเขาแต่งงานกันแล้วสักทีใช่ไหม
ใช่ ถามแล้วถามอีก
เออ สาวดาวค่ะเล่าให้เราฟังนะคะ ว่าตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วทุกอย่างค่ะหน้าสวยแล้วเล็บหนูสวยแล้วซีนที่คิดเอาไว้ที่อยากจะขอแต่งงานเนี่ยก็มีแล้ว
อ้อ
ทีมงานหนูก็เตรียมหมดแล้วค่ะพี่ค่ะขนาดเรือนหอตอนนี้หนูสร้างเกือบเสร็จแล้วนะเออแต่มันติดอยู่แค่อย่างเดียวผู้ชายไม่มาขอ
อืม อุ๊ยรอหน่อย
ไปฟังเสียง
วันเกิดที่ผ่านมานึกว่าคิดซีนไว้แล้วด้วยนะ วันเกิดที่ผ่านมานึกว่าแต่งงานกับผมเถอะครับ เป็นของขวัญให้ชีวิตผมในปีที่ สามสิบสาม ได้หรือไม่ หนูคิด หนูคิด ไม่เกิด รอให้คุณตัดสินใจคุกเข่าปุ๊บ เมื่อไหร่ถือว่าสตาร์ทแล้วค่อยคิด เอาจริงๆไหมพี่ทุกวันเนี้ยที่เราแบบว่ายังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้คิดสักทีเพราะว่าดาวอ่ะพอเขาจะถามปุ๊บอ่ะดาวชิงหลับดาวชิงหลับ ผู้ชายถามบอกว่าอยากแต่งงานแบบไหนอ่าผู้ชายถามอยากแต่งงานแบบไหนอยากคือเราก็บอกว่าเราอ่ะคงไม่มีตรงกลางกันหรอกไม่เล็กไปเลยก็ใหญ่ไปเลย
แหม
เอ
ชิงหลับเสียก่อนนะเออ
อ คู่นี้ให้กำลังใจเขานะคะเออนะเห็นกันมาตั้งแต่แบบน้อยๆ
ค่ะ ใช่ อะ มา